สวัสดีครับ อู๋สปินนายครับ JOYTV วันนี้มาเจอกับ BMW รุ่นใหม่อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ BMW Thailand เพิ่งเปิดตัวสดๆ ร้อนๆครับ ข้างๆผมคือ BMW Series หก จี ที นะครับ ในโปรไฟล์ใหม่ครับ นี่คือ BMW 630i GT M Sport นะครับ รถในรูปทรงของ Gran Turismo หรือว่า จี ที นะครับ ที่หลายคนชื่นชอบครับ ไปชมรายละเอียดเต็มๆของ หก สาม ศูนย์ ไอ GT M Sport ที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่กันเลยครับ BMW หก สาม ศูนย์ i GT M Sport นะครับมาในรูปทรงของตัวถัง Gran Turismo นะครับแต่ว่าเป็นตัวถังที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ครับเพราะว่าเขาใช้ฐานล้อเดียวกันกับ BMW Series เจ็ด รุ่นฐานล้อสั้นนะครับเพราะฉะนั้นหมดห่วงในเรื่องของพื้นที่ใช้สอยนะครับที่ให้ความสบายกับเราได้อย่างเต็มที่ครับคอนเซปต์ของเขานะครับก็คือหน้ายาวหลังคาลาดแล้วก็ขอบประตูไม่มีเฟรมนะครับนี่คือเรียกว่าให้ทั้งความหรูหราแล้วก็ให้ทั้งความสปอร์ตในคันเดียวกันเลยครับในความเป็นจริงแล้ว BMW Thailand เนี่ยได้เริ่มขาย BMW Series หก จี ที มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่ามีการปรับโปรไฟล์รอบนี้เนี่ยเปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์เบนซินนะครับในรหัส หก สาม ศูนย์ ไอ นั่นเองนะครับดีไซน์โดยรวมของภายนอกเนี่ยจะใกล้เคียงกับตัว หก สาม ศูนย์ ดี จี ที M Sport รุ่นที่ขายในไทยมาก่อนหน้านี้แล้วครับแต่ว่ามีการเพิ่มออปชันขึ้นไปนะครับในระดับราคาที่ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างมหาศาลครับ ดีไซน์ภายนอกของ BMW หก Series จี ที เป็นการผสมผสานการออกแบบที่สื่อถึงเอกลักษณ์ที่สะดุดตาและทรงพลังครับด้วยสัดส่วนที่ลงตัวของเส้นสายบนตัวรถ มีความสมส่วนตามแบบฉบับของรูปโฉม Gran Turismo ด้านหน้ามาพร้อมกับไฟหน้า Adaptive แอล อี ดี ที่ปรับตามทิศทางหมุนของพวงมาลัยได้ และกระจังหน้าไตคู่ขนาดใหญ่ตามแบบฉบับของ BMW ในยุคใหม่ครับเส้นสายของหลังคาลาดต่ำไปจุดบริเวณท้ายรถในสไตล์คูเป้บรรจบของส่วนท้ายของตัวรถได้อย่างลงตัวนะครับ ไฟท้ายมาในดีไซน์ สาม มิติ และเสริมความสปอร์ตด้วยชุดแอโรไดนามิกแบบ M Sport รอบคัน โดย BMW 630i GT M Sport คันนี้มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วลาย M Double Spoke พร้อมยางรันแฟลตครับ ไฮไลท์ที่ถูกปรับปรุงขึ้นมาใน BMW หก สาม ศูนย์ i GT M Sport นะครับ จะอยู่บริเวณของกุญแจ Display Key ตัวนี้ครับ เราจะเห็นเมนูที่เพิ่มขึ้นมาที่เรียกว่า Remote Control Parking ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเรากดแตะเข้ามาครับ จะเป็นฟังก์ชันที่ทำให้รีโมทตัวนี้เนี่ยเชื่อมต่อเข้ากับรถยนต์นะครับ แล้วก็ใช้ในกรณีที่เรา จอดรถอยู่ในช่องจอดรถแคบๆครับ เราสามารถที่จะสั่งสตาร์ทรถนะครับ ผ่านทางรีโมทนี้ได้เลยนะครับ โดยที่ยังไม่ต้องขึ้นไปที่ตัวรถเลยนะครับ หลังจากที่ตัวรถติดขึ้นนะครับ เราสามารถที่จะสั่งให้รถคันนี้เนี่ยเคลื่อนที่เดินหน้าหรือถอยหลังก็ได้นะครับ โดยที่เรายังไม่ต้องขึ้นไปอยู่ในรถ ในกรณีที่เราอาจจะแบบจอดรถอยู่ในที่แคบๆนะครับ ขึ้นลงจากรถยังยากอยู่นะครับ ก็แค่เลื่อนรถไปข้างหน้าครับ แช่ไว้นะครับ รถก็จะทำการเคลื่อนให้ครับ อยากจะพอตรงไหนก็ปล่อยตรงนั้นเลยนะครับ เพื่อให้รถของเราเนี่ยออกจากที่จอดที่แคบๆนะครับ แล้วเราก็สามารถเดินขึ้นรถได้อย่างง่ายดายนั่นเองครับ ความรู้สึกสปอร์ตของ BMW หก จี ที เนี่ยนะครับก็คือการที่มันไม่มีเฟรมประตูนะครับเนี่ยครับมาให้ความรู้สึกเหมือนกับขับรถสปอร์ตอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็ประตูปิดแบบ soft close นะครับตามสไตล์ของรถในระดับ Luxury ของ BMW ในปัจจุบันนะครับถ้าเกิดเราเข้ามาในรถเนี่ยเราจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงจากตัว หกสามศูนย์ ดี จี ที M Sport นะครับมาเป็นโปรไฟล์ใหม่ หกสามศูนย์ ไอ จี ที M Sport คราวนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับ Live Cockpit Professional นะครับหรือว่าหน้าจอดิจิตอลนะครับทั้งบริเวณกึ่งกลางคอนโซลตรงนี้ครับแล้วก็หน้าจอดิจิตอลหลังพวงมาลัยด้วยนะครับที่เปลี่ยนมาใช้ระบบปฏิบัติการเวอร์ชัน เจ็ดจุดศูนย์ นะครับตัวล่าสุดของ BMW เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับชุดลำโพงนะครับชุดเครื่องเสียง Harman Kardon นะครับรวมถึงถ้าเกิดเรากดเข้าไปดูในส่วนของเมนู BMW iDrive นะครับเราจะเห็นมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ แล้วก็ระบบความปลอดภัยต่างๆ ที่ให้มาอย่างครบครันมากๆเลยนะครับมีทั้งหน้าจอ Head Up Display ที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับระบบความปลอดภัยที่ใช้เซ็นเซอร์รอบคันนะครับช่วยกันคำนวณนะครับช่วยกันเตือนเราออกมาครับทั้ง Pedestrian Alert นะครับในกรณีที่มีคนตัดหน้ารถนะครับ Collision Warning นะครับกรณีที่รถของเราเนี่ยวิ่งไปใกล้รถคันข้างหน้านะครับก็จะมีเสียงเตือนออกมาครับ Side Collision Warning ครับเตือนการชนจากด้านข้างนะครับ Lane Departure Warning ครับเตือนเมื่อรถเนี่ยกำลังจะออกนอกเลนแบบที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับกรณีที่เราหลับในนะครับตรงนี้มีออปชันของการที่ตัวพวงมาลัยเนี่ยจะดึงกลับมาให้เราโดยอัตโนมัติด้วยนะครับ Lane Change Warning นะครับที่จะเตือนนะครับว่าขณะนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเลนได้หรือไม่นะครับตอนนี้เนี่ยมีมาให้อย่างครบถ้วนครับระบบ Cruise Control ตอนนี้เติมในส่วนของ Adaptive เข้ามาแล้วนะครับแปรผันตามความเร็วของรถคันข้างหน้าได้นะครับระบบช่วยจอดเป็น Parking Assistant Plus นะครับที่มีให้มาอย่างครบถ้วนมากๆนะครับทั้ง Auto พี ดี ซี ต่างๆนะครับระบบการนำรถเข้าที่จอดทั้งแบบขนานแล้วก็ทั้งแบบเข้าซองนะครับในส่วนของพละกำลังกันบ้างนะครับมีการปรับเปลี่ยนโปรไฟล์มาเป็น หกสามศูนย์ ไอ จี ที M Sport นะครับนั่นก็คือเปลี่ยนเครื่องยนต์ครับมาเป็น BMW Twin Power Turbo นะครับเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตรครับให้กำลังสูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้าแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับทำความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในระยะเวลา หกจุดสาม วินาทีครับ มาดูเบาะหลังบ้างนะครับ ผมว่าจุดเด่นของตัว BMW Series หก จี ที เนี่ยคือรถเนี่ยมันไม่ได้สูงเป็น เอส ยู วี นะครับคือแต่ว่ามันจะสูงกว่าซีดานเล็กน้อยนะครับเรียกได้ว่าเวลาตอนที่เราขึ้นลงรถเนี่ยไม่ต้องย่อเข้าไปเหมือนรถซีดาน แล้วก็ไม่ต้องปีนเข้าไปเหมือน เอส ยู วี นะครับมันจะขึ้นลงได้แบบสบายๆสง่างามมากๆเลยนะครับ ประตู soft close นะครับแล้วก็มี space ของผู้โดยสารแถวหลังเนี่ยเรียกได้ว่าเยอะมากๆนะครับเพราะว่าเขาใช้ฐานล้อของซีรีส์เจ็ดตัวฐานล้อสั้นนะครับก็คือหมดห่วงเรื่องความสบายนะครับเบาะที่ให้มาเนี่ยก็นั่งสบายมากๆนะครับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกของผู้โดยสารแถวหลังเนี่ยก็ครบครันนะครับมีแอร์แบ่งโซนซ้ายขวาของผู้โดยสารแถวหลังนะครับนอกจากแอร์ตำแหน่งนี้แล้วเนี่ยยังมีแอร์บริเวณขอบประตูตรงนี้ด้วยนะครับที่ให้ความสบายกับเราได้นะครับเต็มที่มากๆครับแล้วก็ในส่วนของกระจกด้านข้างตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะกดปิดม่านขึ้นมาด้วยระบบไฟฟ้าได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับ BMW หก สาม ศูนย์ i GT M Sport นะครับ ราคาขายนะครับ เปิดตัวอยู่ที่ สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คุณผู้ชมที่สนใจครับ สามารถติดต่อตัวแทนจำหน่าย BMW ใกล้บ้านได้แล้วตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ ผมอูสปินนายครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ